กระทรวงการคลังยืนยันเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดค่ะคุณผู้ชมชี้แจงในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามและเตรียมความพร้อมในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของเฟสสามนะคะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นรับเป็นเงินสดแล้วใครบ้างจะได้รับเป็นเงินสดเดี๋ยวนั้นพาคุณผู้ชมไปติดตามและอัปเดตความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามนะคะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการแจกเงินในส่วนของกลุ่มแรก สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีก่อนนั้นนะคะคุณเผ่าภูมิก็แจ้งชัดว่าต้องรอคณะอนุกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจพิจารณาในการดำเนินการแจกเงินก่อนและจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะก็ต้องรอติดตามซึ่งในส่วนของต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้จะมีการประชุมค่ะโดยในส่วนของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้จะมีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานในการประชุมต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหาข้อสรุปแล้วก็ความชัดเจนเกี่ยวกับการเดินหน้าโครงการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สามนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนการแจกเงินจะมีการแบ่งการแจกเงินเป็นช่วงอายุหรือว่าให้ใครก่อนนะคะก็ต้องรอติดตามว่าจะออกมาในรูปแบบไหนและในส่วนของการประชุมจะเริ่มในเดือนมีนาคมนี้รอคอยแล้วก็ติดตามการประกาศชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสยบข่าวลือค่ะ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีตอนนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการแจกเงินก้อนเดียวเป็น หนึ่งหมื่น บาทและก็จ่ายตรงให้กับพี่น้องประชาชนเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ